เราสวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะทุกท่าน รถกระบะทรงหล่อๆ ราคาประหยัดแบบคุ้มสุดคุ้มค่ะทุกท่าน พูดไม่ถูกเลยทีเดียว รถกระบะ มาสด้า BT ห้าสิบ Pro ค่ะ แคปเปิดได้นะคะ รถกระบะปี สิบสอง ค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองพันสองร้อย ซีซี ค่ะทุกท่าน เป็นรถบ้านแท้ๆ สภาพสวยพร้อมใช้งานนะคะ เครื่องดี แอร์เย็น ช่วงล่างแน่นๆ บางๆ เดิมๆ ภาษีเต็ม เอกสารครบ ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เลขไมล์ก็เพียงแสนกว่าโลเท่านั้นเองนะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบค่ะ เป็นรถกระบะตัวสูงด้วยนะทุกท่าน ทรงสวยทรงดีพร้อมลุยพร้อมขับนะคะ มาสด้า BT ห้าสิบ Pro ค่ะ ราคาต่อรองได้นะคะ สนใจนัดดูรถตัวจริงก่อนได้ค่ะ ติดต่อได้เลยตามเบอร์โทรศัพท์ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป ต้องเน้นเดินทางไปดูเองนะคะ เพราะแอดมินไม่ใช่ผู้ขายนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ